สวัสดีครับ วันที่ 3 มิถุนายน 2567 นะครับ บรรยากาศใกล้ๆเที่ยง ก็นี่คือวิวบรรยากาศของหมู่บ้านเสน่ห์แห่งสามนะครับ อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เนื้อที่สวยงามนะครับ ให้ความหนาวเย็น ทุกตลอดทั้งปีนะครับ ท่านใดต้องการนะครับ มีบ้านพักตากอากาศหลังเล็ก ๆ หรือต้องการเนื้อที่สัก 10 ไร่ 20 ไร่นะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ 0857312875 เพื่อท่านต้องการทำบ้านพักหรือปลูกไม้ผลนะครับ ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวนี้ปลูกผลไม้ประเทศนอกได้ทุกชนิดนะครับ ทดลองกันแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชีเวอร์โอ๊กหรือสนฉัตรหรือทุเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เป็นผลไม้หรือเป็นไม้ยืนต้น ปลูกได้หมดนะครับ บรรยากาศดีอากาศดี แล้วก็ผู้อยู่อาศัยที่นี่ก็ดีนะครับ อย่าลืมนะครับ สนใจอยากมาอยู่ร่วมด้วยก็ติดต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจัดสรรแบ่งสรรปันส่วนให้ท่านได้ปลูกสร้าง ขอบคุณครับ